ลมมันมาจากทิศเหนือไปทิศใต้แล้วก็เริ่มจากนี้ไป
เออ
เกี่ยวตามลม ไม่ใช่ทวนนะถ้าทวนลมมันเกี่ยวยาก
มันเพราะว่ามันต้องไล่ตามลมเวลาดึงออกมาจะง่าย
ครับ ตามลมเนี้ยเนี่ยมันลมไปทางนี้เราก็ต้องเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็นแถวไปเลย
เดี๋ยวไปหายเลย
เอามีใครจะถามพอไหมดูก่อนสิ
แอน
หืม
เอ็มประมาณขนาดนี้
ครูคะตอนครูอยู่ในทุกคมหนึ่ง
ครับว่า
จะ
ครูเคย
พอมีเมียกี่คน
เป็นยังไงไม่ยอมหมดแล้ว
เนี่ยเราเกี่ยวไหม
มี
ครูทำไมเกี่ยวครู
เราไม่ยอมฝาล่ะ
ครับมีใครจะถามอะไรไหมปลา
ของน้องครูเขาชอบพาลูกศิษย์
ไม่มี
มีใครถามพอไหมเรื่องการเกี่ยวข้าว
มีใครสงสัยอะไรไหมการเกี่ยวข้าว
ไม่ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะให้พอสาธิตแล้วเราค่อยๆดูแล้วก็ถามว่าทำยังไง
<laughs>
กับ
พอเริ่มเปิดก่อนเลย
จับประมาณไหนคะจับประมาณไหนคะ
ไอ้เอ้ยดูพอก่อนแล้วค่อยทำเดี๋ยวให้พอเกี่ยวจากนี้ไปก่อนจากต้นยืนก่อน
กูก็หันออก
เดี๋ยวเอ้ยเหยียบข้าวหมดเลยมิ้มน่ะ ข้าวยังไม่เกี่ยวเลย
ขั้นแรกนะครับนี่
ฟังดูการจับ
มือที่เราถนัดนี่ เราจับเคี้ยวให้มันมั่นเลยมันแน่นๆแล้วก็เกาะขึ้นมา
ครูบางอันมันก็ไม่สุกดิง่าย
ดู
นะครับ
จังเลยอ่ะ
พอช้าๆก่อนครับเดี๋ยวเด็ก
ง่ายตัวเองแหละ คนดำนา
เลือก
หมายถึงว่า
ครับคนดำ
ดูนิ้วระวังนิ้วก้อยแหละดูตรงนั้นแหละ
ทำถึงสองครั้งนะสมัครสองครั้งมันจะเคี้ยวมันจะบาดมือนะครับครั้งเดียวปุ๊บขึ้นเลย
เยี่ย
ขึ้นเลย
เหมือนง่ายๆเลยนะ
น่ากลัวน่ะ
ดู
เดี๋ยวดูมือระหว่างมือกับเคียวน่ะให้มันอยู่บนบิดมือหน่อย
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ผมเอาออกอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไหน
ทำออกอย่างนี้ครับ อย่าไปที่ไหนข้าวนี่ยังไม่สุกเลยครูครับ
เอ้ยเด้งเหยียบหรือเปล่าเหยียบหรือเปล่าเดี๋ยวตากได้ แล้วดูไว้ก่อน เอ้ยดูก่อนเดี๋ยวเกี่ยวไม่เป็นอีก
ฟังดิ
วาง
ดูวาง
ครูครับตรงนี้ยังไม่สุก
ต่อไปเราก็ดูอีก
ไม่ใช่เหยียบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตากแดดไว้
ไม่
เอ้ยเหยียบข้าวหมดเล่นน่ะ
ต้อง
เหยียบข้าว
เกาะทีละน้อยก่อนก็ได้
นี่นาที่ครูตากครับ
นะครับเกาะทีละประมาณ3-4 ต้นก่อนไอ้ที่อยู่
จะหมดแล้วมั้งอร่อย
ใกล้กัน
เอ้ยฟังด้วย
อยู่ใกล้กันนี้
ไม่ฟังอะไรเลยพวกเอง
เราเกาะ
แล้ววันนี้ก็ทำไม่เป็นเหมือนเราตำมันแหละทำไม่เป็นอีก
เราเกาะ ไอ้ต้นที่อยู่ใกล้กันกอที่อยู่ใกล้กันก่อน
เขาเอาเกี่ยวเข้ามาทำไม ไม่ก็
กอไหนมันอยู่ไกลก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่ามันจะมา
ตามลำดับมัน
ทำอย่างนี้
มันเขาเรียกว่าหักคอเมื่อกี้หักคอถ้าคนโบราณเขาหักคอ เพราะว่ามันจะมัดเวลามัดฟ่อนข้าวมันจะมัดง่าย
ผมมัดไม่เป็นครับ ถ้าเราไม่เยอะแล้วเรากองไว้เลย
เป็นกอให้
เดี๋ยวก็วางไว้เดี๋ยวเขามัดทีหลังเดี๋ยวครูเขามัดต้องมัดตอนเช้าเพราะว่า มันจะเหนียว ถ้ามัดตอนนี้มันจะกรอบ
แล้วครูจะมัดตอนไหนล่ะครับให้พวกผมมาช่วยมัดไหมครับ
มันจะขาด เอาก็ตอนเช้าเขาจะตื่นมาแต่เช้ามามัด
ให้พวกผมมาช่วยมัดด้วยครับ
แถวบ้านผมก็มัดเลย
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรอก
ครูให้พวกผมลง
อันนี้ผมกะตากก่อน
ต้องไปกันเป็นแถว ข้าวแถวนี้เด้อนี่
ไหนใครเป็นแล้วใครเป็นแล้ว
ผม
เดี๋ยวเอาสองสามคนไปใกล้พอก่อนที่เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปนะมันข้าวมันยังไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเกี่ยวเป็นทางให้
ดูว่าเหยียวเอ็งเหยียบปั๊บรวงเลย
เดี๋ยวผมจะเกี่ยวเป็นทางให้ก่อน
ให้พอเกี่ยวเป็นทางก่อน ไอ้พวกนี้ดูเขาก่อนใครไม่เป็นดูก่อนเดี๋ยว
เกี่ยวยากอะแค่จับแล้วก็เกี่ยวนี่
เดี๋ยวให้พอเปลี่ยนเป็นทางก่อนไม่ต้องลงมาเยอะเดี๋ยวค่อยให้มันกว้างก่อนแล้วค่อยลงไป
ผมรอบสองก็ได้ต้องรอบสองดอก
เออ ไม่ใช่ให้มันพื้นที่มันกว้างก่อน
เคียวบาน ครูดูยศครูดูยศ อันนี้ก็วิ่งมา
ให้มันได้กำใหญ่ก่อนนะยุดแล้วค่อยมาวาง
ครูดูมันละครูดู
ดูเฮ้ยไล่ไปจากข้างไอ้ตรงข้างล่างก่อน มันไล่ไปตามต้นมันแหละ
เริ่มตรงนี้เลย
ไอ้ต้นไอ้เดียวไอ้เกี่ยวตรงต่ำก่อนต้นอีกเนี่ยตรงขาเนี่ยเกี่ยวให้หมดก่อนเลย
ด้านนี้ก่อน
โอ้ยสั่งเนาะ
เอาตรงนี้ก็ได้เอาล้มให้มันเป็นทางก่อนเกี่ยวตรงล้มนี่แหละ
ต้องล้มเลยแล้วครูมันยาก
ก็ช้าหน่อยไม่เป็นไร กะให้มันสูงหน่อยให้มันยาวไป
คุณหนูอย่าเพิ่งลงใช่ไหม
ยาวไป ค่อยๆเกี่ยวดูจำเป็นกอมันอ่ะเลือกเอาเป็นกออ่ะกอไหนมันจะเป็นกอของมันแหละอันนี้อ่ะ3-4ตัวเอ้ยมันตามไป ช้าๆเอ้ยดึงทีเดียวเลย
คุณดูเลน
ไอ้ไทยแลนด์เอ้ยใครไปเหยียบข้าวอย่างนั้นไว้โอ้ยร่วงหมดเลยเว้ย เองดูเขาแหละเขาเกี่ยวจาก เกี่ยวไปแล้วค่อยไปยืนตรงที่เกี่ยว ครับดูก่อนแกไม่เป็นอ่ะดูเขาก่อนแล้วค่อยเกี่ยว ไม่เป็นไร ตรงกอจับไปเกี่ยวก่อน
กูไม่เห็นเดียเมื่อกี้ครู กูไม่เห็นเดียเมื่อกี้ครู มันดึงได้ของ
อ้าวกองเชียร์ผู้ให้กำลังใจ เดี๋ยวค่อยเกี่ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันพอมันเป็นตรงนั้นมันจะเกี่ยวง่ายมันสูง ฮะ
ก็กินข้าวรอ
ไอ้ไทยแลนด์ <laughs> มันถูกไหมอ่ะเวลาดูพอเขาจับยังไง
ไปเลย
ไอ้ต้นเองเกี่ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยเดินมาเองเหยียบกันเหยียบข้าวเหยียบมันก็ร่วงกันทีเนาะข้าวมันแก่แล้วอ่ะ
มันบอกว่ามันแค่ยากข้างล่าง
ก็แค่ไปเรื่อยแหละมันล้มมันเกี่ยวช้าอย่างนี้แหละ เฮ้ยไปเป็นหน้าไปกันป้าข้างหลังเกี่ยวไปไล่มา
ทำไมข้าวที่ผมทำมันไม่ล้มล่ะ
ก็มันเป็นการดำไงรากมันกว้าง
อย่าพลาดเฮ้ย
รากมันกว้างมันเลยไม่ล้ม
แล้วของคุณก็เหยียบ
ก็มันเป็นข้าวนาหวานนาหวาน
ถอย
เกี่ยวตรงนี้ก่อนนี่เนี่ยมันเลือกอู้เหยียบข้าวร่วงหมดเลยแบบนี้
เรียนจะต้องเอาให้หมดเด้ออย่าให้มันตกค้าง
นี่เห็นไหมมันเกี่ยว
ใครวางไม่รู้เรื่องอีกอู้ ดูว่ามันกอมันมากก็แยกวางใหม่
เริ่มใหม่ เริ่มกองใหม่ กองใหม่ตรงนี้
ไอ้ขี้
นั่นแหละเวลาบอกให้ดูก็ไม่ดูแล้วทำก็ทำไม่เป็น
ไอ้กุ้งบางต้นมันก็ยังไม่สุก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตากแดดมันก็
ไอ้กุ้งมันเหยียบริมทางแล้วมันไม่
เออ เออ เอ้ยเล็มให้มันหมดหน่อยรวบไปเลยรวบไปเลยโอ้ยทีน
ก็มา
เกี่ยวข้าวเป็นไหมน่ะ
มันเกี่ยวทีละต้น พี่อย่าไป
เกี่ยวอะไรทีละรวงรวบเลยตรงเนี้ยรวบโคนเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ครับ
อย่าช้าเอ้ยช้าๆดูไม่ต้องรีบ บอกว่า โอ้ยเอ็งรวบตรงไหนที่เอ็งตัดไอ้รวบไปเรื่อยๆถ้างั้น มันก็จะไอ้ที่ไม่ได้เกี่ยวมันก็จะคาอยู่ เป็นกอน่ะมีกออยู่เอาทีละกอพอ กอละ3-4 ต้นน่ะช้าๆเอามันจะหมด
ผมหนักเลย น้ำลาย
ให้มันเหลือ พอข้าวทุกเม็ดแต่มันมีคุณค่า กว่าจะมาเป็นรวงเออนั่นแหละเก็บเล็มเอา
เกี่ยวข้าวไปร้องเพลงข้าวด้วยวะ
เธอก็ร้องเพลงกล่อมเพื่อนว่ะ
ไอ้ลำเกี่ยวอะไรเกี่ยวข้าวอะไรน่ะ
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวโยนโยนน่ะ
ครูนั่นแหละ ร้องครูดูหลับ
เออ
ร้องเป็น
เพลงอะไรเพลงอะไรนะ
ลำเกี่ยวเกี่ยวข้าว
เออเต้นกำนำเคียวนี่
นั่นแหละนั่นแหละครู
ข้าวมันเหนียว
เออเนี่ย รวบเลยไปหรอกมันใช้เครื่องนวดหรอก
พวกข้าทำไมพอทำที่ถือ
เอาก็พวกนี่แหละลูกชาวนา ทำนาประจำก็จะเกิดความชำนาญ
ชาวนาจน
ลูกชาวนาแล้วก็มาเป็นผอ.เห็นไหม พวกเธอจะมีโอกาสไหมจากลูกชาวบ้านจะไปเป็น มันต้องมีความขยัน
เล่นดีกว่ากูอีก อ้าวนี่ฟังตรงนี้เลยนี่
ดูเอ้ยเหยียบข้าวอ่ะ
ทำไมกินข้าวอันนี้ได้มันอร่อยทำไมไปกินข้าวที่มันอยู่บ้านมันไม่เห็น
นี่ อันนี้ข้าวมะลิ
ข้าวนี่มันข้าวแต่ยา
ข้าวตายานี่ข้าวตากแห้งเขาเรียกข้าวตากแห้ง
อะไร
เฮ้ยรวบเป็นต้นเป็นกอกออ่ะ
คอด้วย
กอขึ้นนี่กันเลยนี่กอขึ้นนี่
เออ กออย่าให้มันยาวมากเออ
ต้นมันไม่ชอบหักคอ
ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว
ยังไงมันคือหักคอมันหักคออย่างเงี้ยแล้วมันจะได้เป็น
ไม่เป็นไรไม่ต้องหักก็ได้
หักคอทำไม ไม่ใช่ไม่ต้องกลับบอกว่าคออยู่นะก็มีแล้วทำไมเดินนาไกลเหรอวะ เดี๋ยวบาดขาเดี๋ยวบาดขา เดี๋ยวเวลา
ไล่เป็นหน้าไล่เป็นหน้าไปเรื่อยไม่ต้องไปกองกัน แล้วตัดเป็น
ใครจะลอง
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตัดต้นข้าวยาวหน่อยมัด
เห็นพูด
วาง
หลายทีแล้ว เก่งไปสาธิตที่ไม่ได้เก่งหักคอ
โอ้ลุง
ตามลงมานั่งดูไม่ได้
ลุงก็ซ่อมเรียน ดินเธอโตเรา
ใครมานั่งดูกลับไปเลย ไอ้เจ้าไปไหนเลย อยู่ในรถครูก็มีตั้ง
เออไปเอามาอย่างรถครัว เฮ้ยไม่ต้องรีบไอ้ต้นไอ้จับไหนปั๊บก็ค่อยเลือกไม่ต้องรีบ อย่าอ้ำระวังมือด้วยเออเขี่ยวไประวังมือด้วย
ทำแบบมืออาชีพเฮ้ยดูดีๆด้วยเด้อเสียดาย
เรียบแล้วอันนี้
นะครับเกี่ยว
กองใหม่กองใหม่ เรียงไป
เราเสียวเดี๋ยวเดี๋ยวมือ
อะไรช้าๆค่อยๆเก็บไปให้มันหมดทุกรวงอ่ะ
จะได้กลับไปพอดีเลยเข้าแถว
สมมติว่านี่ พอมาแล้วรูดขึ้นบนนี่หนึ่งให้มันยาว
โอ้ยโนโนเฮ้ยอย่าลงไปมั่วเดี๋ยวมันจะเหยียบข้าว
แล้วไหนดู
เด้อแต่ดูข้าวด้วยเออ
รวบใส่กัน
เฮ้ยสูงไปโอ้ยเกี่ยวต่ำไปขึ้นบนนี้อีกต้น
ก็พอเกี่ยวต่ำเกี่ยว
เฮ้ยไม่ถึงนั่นหรอก
มานี่
เออประมาณ
นี่เราก็ดูไอ้ตัวบนก่อน
ดูแล้วสูงก็เออ
เองนะฟังผมนะ
เฮ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวเป็นกอกอไปเอ็ม
เอ็มไม่ทำอะไรของเอ็มอยู่ ข้าวให้เหลือจะก้นอะไรอย่างนี้น่ะอยู่ รู้แล้วนะ แล้วกูจะเอาไปตากนะ
ก็เนี่ยคือการตากในตัว อันนี้เขาเรียกว่าการตากในตัว
หน้ากูจะเอาไปตากอยู่หน้าโรงเรียน
เขารถเกี่ยวใช้รถเกี่ยวจะต้องตากแบบนั้น
ไปเป็นแล้วครับจำก็ได้ จำมันจะได้ฟางเยอะ
ทำให้ฟางเยอะ <laughs> มีแต่ฟาง
ครับผมไปโยนช่วยไหมครับ
อันนี้มากเกินแล้ว
เฮ้ยวางดีๆหน่อยเราจะมัดยาก
กองใหม่เลยครับเต็มแล้ว
มันดูยากกูทำไมเลี้ยวซ้ายเลี้ยว